สวัสดีครับ ควายที่บ้านผมหัดกินเกลือแร่ทุกตัวเลยนะครับ กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน อร่อยอร่อย นะครับ แม่สีเงิน ลูก เจ้าสีเทพครับ จากศรีละครฟาร์ม ครับแม่สูง140บวก ลูกตัวที่2ตัวผู้ ลูกตัวแรกตัวเมียครับ อย่างอร่อยอร่อย กินแล้วก็นอนครับแม่สีทอง หนาๆใหญ่ๆมาเริ่มเทิม นอนครับได้เวลาพักผ่อน เย็นยิ้ม ให้อาหารกลางวันนะครับ บรรยากาศ เวลาพักกลางวันกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน เดี๋ยวพาออกไปเดินเล่นครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับคอกเล็กๆของเด็กเลี้ยงควาย เลี้ยงวัวครับ เลี้ยงทุกอย่างไก่แจ้ก็มี ฝากติดตามชมด้วยครับ สวัสดีครับ